สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JerseySlayer นะครับ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 53 แล้วนะครับ ในการจะมารีวิวเสื้อฟุตบอลให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็นะครับ ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าจะเอาเสื้อ ปี 2023 นี้นะครับเสื้อฟุตบอลมาตัวไหนมารีวิวดี แต่ว่าผมก็ได้ไปเห็นนะครับเพจนะช่วงนี้เพจก็ได้เปิดพรีออเดอร์เสื้อตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อจากทีมชาติฟุตบอลโลกปี 2022 นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า มันต้องรีบซื้อครับ ต้องรีบพรีออเดอร์ไว้นะครับ ตัวนี้นะ ซึ่ง มันค่อนข้างหายากเลย เพราะว่าตอนฟุตบอลโลกเนี่ย เสื้อตัวเนี้ยขาดตลาดเลยครับ คือไม่มีเลย ซึ่งตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้พรีออเดอร์มา ผมก็พรีมาเรียบร้อยครับ รอมาประมาณ เกือบเดือนกว่าๆเลยนะครับ กว่าจะได้มานะครับ กับตัวนี้นะครับ เสื้อ ฟุตบอลนะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ชุดลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2022 นั่นเองครับผม นี่ โอ้โห สวยงามครับ นี่ครับ ข้างหลัง ยังมีป้ายห้อยอยู่นะ นี่ครับ ก็จะมารีวิวแบบละเอียดกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ป้ายกันเลย นี่ครับ ของแท้นะครับ ต้องเป็นอย่างนี้ เป็นเชือกอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เชือกแบบ เส้น พลาสติก เป็นแบบ NN อย่างนั้นปกติแล้วนะครับ จะเป็นแบบเชือกกล้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่เลย นะครับ ป้ายแท็ก นะ Adidas แล้วก็โลโก้ญี่ปุ่นนะครับ ทีมชาติญี่ปุ่น Arrow Ready นะครับ แล้วก็ ปึ๊บมาดูนี่เนี่ย มันจะเป็นเหมือนเป็นป้ายนอกเลยครับ แต่ไม่รู้เป็นของประเทศอะไรนะฮะ ของญี่ปุ่นหรือเปล่า นะครับ ก็จะมีแบบบอกเลยนะ รอบอก 97 เซนติเมตรอะไรเงี้ย คอ 17 เซนติเมตร โอ้นี่บอกละเอียดเลยนะฮะ น่าจะญี่ปุ่นนะครับ ผมไม่รู้ตรง เนี่ย 4,999 เยนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ตัวนี้เป็นเกรดเฟนบอลนะครับผม โอเค เก็บป้ายก่อน มาเริ่มดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวเสื้อนะครับ ญี่ปุ่นก็จะใช้เป็น Adidas นะครับผม 3 แถบ มาดูข้างในกัน ข้างในเนี่ยก็จะมี ชิ้นเนื้อผ้าตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนที่ผมรีวิวเยอรมันไป มันก็จะมีชิ้นเนื้อผ้าอย่างนี้ไปกดดูกันได้นะครับ ย้อนหลังไปดูได้ อันนี้จะเป็นสีแดงนะครับผม โอเค เก็บงานถือว่าดีนะครับ แล้วก็จะมี บอกไซส์ข้างในนะครับ เป็น Slim Fit นะครับผม เอเชีย ไซส์ S นะครับ 175/92A แล้วก็ พวกอะไรนะ Korean US เป็น S หมด แล้วก็มี Japan เป็น M นะครับ ไซส์ M Japan <coughs> Made in เวียดนามนะครับ ซึ่งตัว บอกไซส์เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบลงเนื้อผ้าไปเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบ สกรีนนะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยทนแน่นอนครับผมนะ ไม่ค่อยแบบเลือนจางหายแน่นอนนะครับ <coughs> โอเค ต่อไปก็ มาดูที่ตัวคอนะครับ ตัวคอเนี่ยจะเป็นคอกลมนะครับ คอกลม ซึ่งมันจะเป็นลักษณะชิ้นเนื้อผ้า2ชิ้นทับกันนะครับ ซึ่งจะเป็นซ้ายทับขวานะครับ ซ้ายมือของผู้สวมใส่นะครับ ทับขวานะปึ๊บ อย่างนี้ สวยงามนะครับผม มานี่มาดูนี้ นี่ครับ โลโก้ Adidas นะครับ ก็จะเป็นแบบโฉมใหม่นะครับ ปี 2022 เนี่ย ก็จะเป็นแบบไม่มีคำว่า Adidas อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ตัวอักษรจะไม่มีแล้ว จะเป็นโลโก้อย่างเดียวเลย ซึ่งมันดูแบบ ทันสมัยมากขึ้นนะครับผมนะ ซึ่งส่งผลมาถึง Adidas ปี 23-24 นะครับ พวกบอลลีกก็จะไม่มีตัวอักษรแล้วนั่นเอง แล้วก็นี่เลยโลโก้นะครับ นี่ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ เป็นนก ยากาตาราสุนะครับ ยากาตาราสุ อีกาสามขานะครับ Japan JFA นะครับ สวยงามมากนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ ล <coughs> งไปข้างล่าง นี่นะครับ ก็จะมีเขียนอยู่ Aero Ready นะครับเกรดเฟนบอลเป็น Aero Ready นะ โอเค โอเค แล้วก็มาดูข้างหลังกันนะครับข้างหลัง นี่เลยครับ pattern มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันจะเว้าช่วงนี้ปึ๊บมานะครับ อยากให้เห็นแบบแบ่ง layer ไปเลยนะครับ ตรงคอ ตรงไหล่ ตรงหลังนะครับเราดูนะครับ จะมีโลโก้นะครับ เป็นธงชาติญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้วัสดุเป็นยางนะครับ ยางอย่างดีเลยนะครับ โอ้เป็นสามมิติด้วย ไอ้ตรงสีแดงเนี่ย มันจะเป็นแบบ นูนขึ้นมานะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะครับ มันจะนูนขึ้นมาเลยนะฮะ งานดีสวยงามนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ ข้อเสียคือมันเป็นยางติดมา ซึ่งเวลาเราดูแลรักษาเนี่ย ปั่นเครื่องไม่ได้แน่นอนนะครับผมนะ ปกติถ้าเสื้อทีมชาติมันไม่มีสปอนเซอร์เราปั่นเครื่องไปมันก็ไม่ค่อยเสียดายใช่ไหม แต่ว่า ก็ต้องดูแลนิดนึงนะครับ ไม่อยากให้ตรงนี้มัน หลุดลอกนะครับผม นี่ประมาณนี้นะ เกรดแฟนบอล แล้วก็นี่ แบ่ง layer ไปนะครับ อย่างนี้ โอเค สปอนเซอร์มันไม่มีอยู่แล้วครับ เสื้อทีมชาติ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวเสื้อลายตัวเสื้อแบบละเอียดนะครับนะ ก็ตรงนี้เป็น3แถบ Adidas อย่างปกติใช่ไหมครับ ซึ่ง มันจะไม่ใช่แบบ3แถบถึงตรงช่วงนี้แหละ ถึงแบบประมาณเนี่ย ไหล่อย่างนี้นะครับ มันจะลากยาวลงไปนะครับ เกือบตรงแขนเลย นะครับผม ว่าโอเคนะครับ ก็ทำมาอย่างนี้มันดูสวยกว่านะครับ แล้วก็นะฮะ ลายนะครับ ลายเป็นเหมือน นกกระดาษนะครับของญี่ปุ่นนะครับ เป็น ลายโอริกามินะครับนี่สวยงามมากแล้วซึ่ง ลายเนี่ย มันเป็นการสุ่ม pattern นะครับคือแต่ละคนเนี่ยจะได้ลายไม่เหมือนกันนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นลงเนื้อผ้าหมดเลยนะครับเป็นลงเนื้อผ้าหมดเลย นะครับ ดูกันชัดๆนะครับนี่ เป็นอย่างนี้เลย สวยงามมากครับ นี่นะ แล้วก็ย้อนมาดูข้างหลัง ปึ๊บ ก็จะเป็นลาย pattern โอริกามิมาถึงตรงช่วงลายเลยแล้วก็ตัดมาตรงช่วงคอหลับคอนะครับแล้วก็ลงไปข้างหลังเนี่ยจะเป็นผ้า สีน้ำเงินเข้มนะครับ plain ไปเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ ประมาณนี้นะ ข้างหน้าจะเป็นฟ้าอ่อน สีขาวแล้วก็สีน้ำเงินเข้มนะครับส่วนข้างหลังเป็น น้ำเงินเข้มไปแล้วก็จะมี คลิป มีรูระบายอากาศตรงนี้สีขาวนะครับตรงใต้รักแร้นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ เห็นไหม รูระบายอากาศนะครับแล้วก็จะมีนี่เลย แถบสีแดงนะครับ ไล่ลงมาแล้วก็เว้าช่วง ปลายเสื้อนะครับ อย่างนี้นะฮะ ด้านคือด้านหน้าจะสั้นกว่า ด้านหลังนะครับ โอเคมีตรงไหนอีกไหมเอ่ย โอเคมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มาดูเรื่องเนื้อผ้ากันตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเนื้อผ้าเนี่ย กินขาดครับไอเยอรมันชุดลุยบอลโลกอ่ะ2022ที่ผมรีวิวไปเสื้อเบนเทนอ่ะบอกเลยนะเนื้อผ้าใส่ร้อนมากแต่ตัวนี้นะครับ ระบายอากาศผมไม่รู้นะแต่ถ้าเรื่องความใส่สบายอ่ะ ผมให้ที่หนึ่งเลยนะครับ นะคือนอกจากดีไซน์คุณสวยแล้วเนี่ย เนื้อผ้าคุณอ่ะก็ดีด้วยนะครับผมนะไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยเนื้อผ้าอ่ะผมจะบอกรายละเอียดเนื้อผ้าเนี่ยมันเหมือนแบบ เนื้อผ้าลื่นๆลื่นๆเลยนะครับนะลื่นเลยไม่โกหกจริงๆเนี่ย มันแบบรูปแบบลื่นไปเลยนะครับ ไม่มีแบบ รูอะไรเลยนะครับมันแบบลื่นไปเลยนะครับเหมือนเสื้อวิ่งนะครับเหมือนเสื้อวิ่งแบบเนื้อผ้าลื่นๆนะครับ อย่างนี้ก็แบบ ถ้าคนชอบใส่แบบเสื้อบอลสบายๆนะครับไม่ร้อนอึดอัดตัวเนี้ยผมบอกเลยว่า ใช่เลยนะครับที่ตามหาข้างหลังเนื้อผ้าเหมือนกันไหมข้างหลัง ก็ เดี๋ยวดูนะครับ โอเคข้างหลัง คล้ายกันข้างหน้า อ๋อโอเค ข้างหลังนี่เหมือนข้างหน้าเลยนะครับ อาจจะมีแบบมีความ เขาเรียกอะไร มีความสากนิดนึงนิดนึงจริงครับนิดนึงแต่มันก็ลื่นเหมือนกัน แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่า เวลาสัมผัสมันจะมีความลื่น ไปเลยมากกว่านะครับผม ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเนื้อผ้าเนี่ยผมแบบให้ผ่านเลย มันดีจริงๆนะครับตัวนี้นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเสื้อ ฟุตบอลนะครับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมาให้คะแนนกันเลยดีกว่า สำหรับคะแนนนะครับ10 เต็ม 10 นะครับ ผมให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยนะครับ เรื่อง ดีไซน์เต็ม 4 ก็ให้ 4 นะครับ มันสวยจริงๆอ่ะครับ แล้วยิ่งกระแสตอนนั้นเป็นการ์ตูนบูล็อกนะครับ มาเปิดตัว บังเอิญมันแบบเปิดตัวเป็นอนิเมะนะครับ พร้อมกับ ญี่ปุ่นจะแข่งบอลโลกพอดี แล้วตอนนั้นชนะ ทีมยุโรปนะครับ ชนะทั้งสเปน ชนะทั้งเยอรมันนะครับถือว่า ฟอร์มดีนะครับ แล้วก็เสื้อแข่งก็สวยออกอะไรมันเจอขนาดนี้นะครับผมนะแล้วก็ เรื่องของเนื้อผ้าเต็ม 4 ก็ให้ 4 นี่คือเนื้อผ้าที่ใส่สบายที่สุดนะครับ ผมจะไม่บอกว่าระบายอากาศดีที่สุด เพราะมันก็แค่เกรดเฟนบอลอะแต่ว่าใส่สบายใส่ลื่น ตัวนี้เลยนะครับผมญี่ปุ่น แล้วก็เรื่อง การจัดวางสปอนเซอร์ก็ไม่มีแล้วอ่ะเสื้อทีมชาติยังไงมันก็สวยก็ 2 เต็ม 2 ก็เป็น 4 เต็ม 10 นะครับผม เอ้ย 10 เต็ม 10 นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยนะครับ โอเคครับ ใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเสื้อทีมชาตินะครับ ญี่ปุ่นนะครับ ชุดลุยบอลโลก 2022 นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า สวยงามมากนะครับ เนี่ยเนื้อผ้าก็ลื่นนะครับ ใส่สบายมากครับตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ หน้า ข้าง โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะฮะก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าหมดยังนะครับ เพราะว่ามันเลยช่วงในการ pre-order ไปแล้วนะครับผมนะ แต่ก็ ถ้ามีโอกาสก็ควรซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะว่าเป็นเสื้อที่สวยมากเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ